สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนประโยคสั้นๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เวลาที่มีคนมาคุยกับเรา แล้วเขาพูดภาษาจีนเร็วๆ เราสามารถที่จะบอกเขาขอร้องเขาให้เขาพูดช้าๆลงได้นะคะ ก็คือพูดคำนี้นะคะ不好意思不好意思เนี่ยคืออ่าเป็นคำว่าขอประทานโทษหรือว่าขอโทษนะคะ คือมันจะซอฟๆลงหน่อยจะไม่เหมือนกับ对不起对不起นี่ก็คือจะขอโทษเลยนะคะ ถ้าทำผิดอะไรแล้วขอโทษ แต่คำว่า不好意思ก็คือขอประทานโทษอ่ะความหมายเดียวกันกับ excuse me อะค่ะนะคะ ความหมายเดียวกัน แล้วก็บอกเขาไปว่า可以讲慢一点吗可以แปลว่าได้讲แปลว่าพูด 慢แปลว่าช้า一点แปลว่าหน่อย หน่อยได้ไหม พูดช้าลงหน่อยได้ไหม可以讲慢一点吗可以讲慢一点吗คือพูดช้าๆได้ไหม ขอให้พูดช้าๆหน่อยได้ไหม我听不懂ฉันฟังไม่เข้าใจ我听不懂คือฉันฟังไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าจะบอกเขาไปว่า เออ可以说慢一点吗说ก็แปลว่าพูดเหมือนกันนะคะ说ว่าพูดคุย说ก็พูดก็ใช้ได้แทนคำว่า讲นะคะ可以说慢一点吗可以说慢一点吗คือพูดช้าๆลงหน่อยได้ไหม还有อ่ายังมีอีกคำหนึ่งนะคะ还有คือยังมี我来不及听คือฉันฟังฉันฟังไม่ทัน ถ้าเป็นภาษาพูดนะคะ ภาษาประโยคคำพูดก็คือ我来不及听คือฉันฟังไม่ทันนะคะ ก็จะเป็นคำเอาเอาไปประโยคสองประโยคนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ